เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยนะกับการที่ไปแจ้งความจะไปดำเนินคดี 112 ให้กับคุณเบียร์โดยบอกว่าเขาเนี่ยหมิ่นเบื้องสูงเอ่ยหรือเขาเนี่ยทำลายศาสนาเอ่ยผมไม่เห็นด้วยผมมองว่ามันก็เป็นเพียงอาชีพเขาแค่นั้นแล้วก็ไม่ผิดอาชีพนี้ก็คืออยู่บนศาสนาแล้วโดยที่เขาก็ไม่ได้ทุจริตไม่ได้ไปโกงใครไม่ได้ไปหลอกให้ใครเล่นพนันถัดมาก็คือเรื่องของความโป๊ะคุณเบียร์เรื่องของการสอนธรรมการพูดถึงเรื่องศาสนาเนี่ยโป๊ะไป2เรื่อง2เรื่องนี้คือที่เห็นนะผมคาดว่าน่าจะมีมากกว่านี้เพียงแต่อันเนี้ยผู้รู้เขาเอามาชี้แล้วก็เอามาจับข้อแรกก็คือคุณเบียร์อาจารย์เบียร์เคยพูดว่าคนเราจะตาย2รอบซึ่งสุดท้ายพระผู้ใหญ่ก็มาแย้งว่าไม่จริงตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยตายรอบเดียวแล้วก็อธิบายนู่นนี่นั่นคือผมไม่ได้เก่งศาสนานะแต่อันนี้พระผู้ใหญ่เขาแย้งไปแล้วคุณเบียร์ตอนนั้นยอมรับในรายการโหนกระแสก็ยอมรับโอ้ใช่ใช่อันเนี้ยผมอธิบายผิดแต่ผมก็แก้ไงซึ่งคุณเบียร์ก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้คำพูดในการบิดพลิ้วเก่งในการหลบเลี่ยงอ่ะเก่งแต่อันเดียวมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอันที่2ถัดมาเรื่องที่2ก็คือการุญยฆาตคุณเบียร์เคยพูดว่าพระเนี่ยมีการการุญยฆาตแต่ความจริงแล้วกองทัพธรรมเขาแย้งกลับว่าไม่มีเรื่องการุญยฆาตอะไม่มี
เพราะอาจารย์จำผิดจำพลาดไปออกรายการมันเป็นรายการกลางคืนด้วยเราทำงานมาเยอะมันมีโอกาสในการพลาดได้เสมอพระเจ้าบอกว่าคนเดียวที่พูดไม่พลาดมีคนเดียวเท่านั้นคือพระองค์
ทั้งที่ถ้าย้อนไปนะย้อนไปก่อนหน้านั้นกองทัพธรรมเคยบอกว่าคุณเบียร์พูดผิดพูดพลาดคุณเบียร์แย้งไปเลยว่าเอ้า เนี่ยเขาบอกแต่ว่าผมพูดพลาดเขาไม่เห็นยกมาเลยยกมาสิสุดท้ายยกมาให้โอเคอันนี้ยอมรับละ เหมือนกันย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเพจ Bright Romance เพจของคุณแชมป์อธิศาสนาคริสต์อะ ตอนนั้นคุณแชมป์เขาก็เคยบอกว่าทักอาจารย์เบียร์ไปเพื่อไปขอดีเบตแต่อาจารย์เบียร์ไม่ตอบเลยซึ่งอาจารย์เบียร์ก็มาออกคลิปไลฟ์ว่าไม่มีไปหามาเลยไม่มีแน่นอนเขาไม่เคยทักมาสุดท้ายคุณแชมป์เปิดหลักฐานให้ดูว่าทักไปนานแล้ว
ที่ผมยาวๆอ่ะเป็นคริสเตียนอ่ะพระไปทำคลิปบอกว่าจะท้าดีเบตจะมาดีเบตกับอาจารย์แต่ทักมาหาอาจารย์แล้วอาจารย์อ่านแต่ไม่ตอบพูดตรงนี้เลยนะไม่มีการทักมาถ้าทักมาแล้วไม่ตอบจริงอย่ามุสาแคปหน้าจอมาให้ดู
แต่สุดท้ายไม่ตอบเองก็เนี่ยเห็นไหมมันเป็นอะไรแบบเนี้ยคุณเบียร์เหมือนเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องที่คนยังไม่เห็นแล้วก็สามารถตีจุดปัจจุบันให้คนรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นไปได้เลยทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะมีอะไรแต่เขารู้ว่าวิธีกินแบบนี้อย่างน้อยก็คนส่วนน้อย ที่มารู้ทีหลังคนส่วนใหญ่ก็เห็นตอนนี้ว่าไม่มี เขาก็กล้ายืนยันว่าไม่มีสุดท้ายไหมสิ่งที่เขายืนยันดันมีปัญหาละเช่นเดียวกันกับ2เรื่องที่ผมพูดไปเรื่องของตาย2ครั้งแล้วก็เรื่องของการุญยฆาตก็ไม่เป็นความจริง อันแรกคุณเบียร์บอกว่าก็ผิดพลาดก็ยอมรับก็แก้ไขโอเคอันที่2คุณเบียร์ก็อธิบายในรายการคนดังนั่งเคลียร์ไม่นานนี้เนี่ยก็เล่าว่าเนี่ยอ๋อวันนั้นเนี่ยทำงานดึกแล้วก็มันแน่นอนต้องมีเบลอต้องมีอะไรซึ่งเนี่ยคุณเบียร์อันแรกก็อ้างว่า ยอมแก้อันที่2ก็อ้างว่าทำงานดึกแล้วก็มีผิดพลาดกันได้แล้วก็อ้างถึงคำของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้ายังเคยตรัสไว้เลยว่าทุกคนมีพลาดกันได้มีเพียงแต่พระพุทธเจ้าที่ไม่พลาดอะไรทรงๆนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วพลาดผมเข้าใจได้ถ้าพลาดในแบบคำจำสลับชื่อหรืออะไรก็ตามที่มันเข้าใจได้ไม่ใช่ว่าคุณยกตัวอย่างสอนเขาแบบเนี้ย แล้วก็พลาดไปทั้งบทพลาดไปทั้งความเข้าใจตาย2ครั้งตายครั้งแรกแบบนี้ตายครั้งนี้อธิบายแบบยืดยาวจนคุณยืนยันข้อเท็จจริงไปแล้วความพลาดแรกก็เข้าใจได้แต่ความพลาด2แล้วนี่คือเรื่องศาสนาแล้วคุณก็ตั้งตนเป็นอาจารย์ตั้งใจจะเป็นอาจารย์แล้วก็แนวๆว่า ล่าสุดก็มีพูดเรื่องว่ามี back ก็คือพระพุทธเจ้าเป็น back ให้เขาอะไรทรงๆเนี้ยแล้วคุณก็ทำเหมือนว่าตัวเองสามารถรอบรู้แล้วก็ตอบไวคือข้อเสียคือพยายามทำให้ตัวเองตอบไว คุณเบียร์ก็พยายามจะสร้างภาพลักษณ์ที่ว่าตอบไวถามแล้วตอบได้ทันทีโดยที่เขาจะไม่พยายามที่จะบอกว่าอันนี้ไม่เข้าใจอันนี้ขอศึกษาก่อนไม่ เขาตั้งใจสร้างภาพลักษณ์ให้เป็นแบบนี้แล้วไงพอมันสร้างภาพลักษณ์แบบนี้พอมีความผิดพลาดก็ต้องยอมรับนั่นแหละ ว่ามันผิดพลาดซึ่งมันก็จะเกิดการลดความน่าเชื่อถือแล้วว่าคุณยืนยันข้อเท็จจริงอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลาการที่เราพลาดเนี่ยถ้ามันพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องของการจำผิดจำสลับมันเข้าใจได้ จำสีหรืออย่างหม้อน้ำอะน้ำยาหม้อน้ำมันมีสีเขียวกับสีชมพูถ้าเป็นความรู้สมัยก่อนก็จะบอกว่าอ๋อสีชมพูใหม่กว่าสีเขียวคือแบบเก่าแบบใหม่ก็จะมีเติมสารที่มันทนต่อดีขึ้นแต่ยุคนี้ไม่ใช่ไงยุคนี้เขาไม่ได้อิงตามสีแล้วผู้ผลิตก็จะผลิตสีอะไรก็ได้เพื่อให้เราเห็นง่ายสังเกตนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามใช้กับแบบเก่าไม่ได้อันนี้ผมอ้างได้ว่าอ๋ออันนั้นคือผมจำแบบเก่าอดีต ได้แต่คืออันนี้ไม่ได้คือสิ่งที่มาในอดีตในศาสนาพุทธเขาก็เป็นแบบนี้มาตลอดมันจะไม่มีการไปดัดแปลงอะไรให้มันเพี้ยนไปขนาดนั้นอย่างเงี้ยก็เป็นการอธิบายผิดประมาณนี้ส่วนเรื่องของการพูดจาแรงพูดจาหยาบพูดจาแบบต่อว่าอีกฝั่งเนี่ยอันนี้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ก็ถามว่าเนี่ยปรับแก้ได้ไหมเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของคนดู ว่าคนดูก็ดูแบบนี้ก็เป็นเรื่องของคนดูไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วยังไม่พอคุณเบียร์ก็อยู่ในเส้นทางศาสนาอยู่แล้วทำมาหากินด้านนี้อยู่แล้วแต่เวลามีปัญหาในรายการโหนกระแสเจอพระเนี่ยก็โอเคผมจะปรับถ้าตรงไหนผิดเนี่ยผมปรับเนี่ยเมื่อกี้ก็เหมือนกันผมเจออะไรผิดเนี่ยผมปรับแต่พอกับประชาชนธรรมดาทำไมถึงไม่ปรับทำไมถึงว่ามันเป็นเรื่องของประชาชนเรื่องของผู้ชมไม่ต้องสนใจหรือเพราะเวลาคุณเจอคนใหญ่คนโตเนี่ยคุณจะยอมหรือเวลาเจอเรื่องใหญ่ที่ตัวเองจะลำบากก็จะยอมแต่ถ้ากับประชาชนที่ดูไม่ได้มีพลังอะไรคุณก็ไม่ซีเรียสอย่างนั้นหรือไม่แล้วก็เคยบอกว่าคนดูไม่โอเคก็ปิดทิ้งไปแต่ในมุมนึงผมก็เข้าใจนะคุณเบียร์น่าจะมีการ survey มีการอ่านตรวจสอบแหละว่าคนส่วนใหญ่หรือเปล่าที่ไม่พอใจฉัน แต่ก็ไม่นี่คนส่วนใหญ่โอเคกับฉันกับการที่ฉันพูดกูมึงนู่นนี่นั่น การที่ติเตียนอีกฝั่งเนี่ยคนดูโอเคไหมเขาก็ไม่ซีเรียสเพราะไอ้พวกที่ติเตียนคือคนส่วนน้อยก็ปล่อยผ่านไป แต่เวลากับพระอาจารย์กับเรื่องใหญ่ๆกับกองทัพธรรมก็บอกว่าโอเคถ้าตรงไหนผิดเนี่ยพร้อมจะปรับแก้ทำไมไม่คุยกันดีๆกับตัวเองก็จะพูดแบบนี้ว่าทำไมไม่คุยกันดีๆแต่พอกับผู้ชมกับคนที่มาดีเบตในไลฟ์มาพูดคุยในไลฟ์มีท่านหนึ่งที่เป็นประชาชนธรรมดานะใช้หลักฟิสิกส์ในการคุยกับเขากับคุณเบียร์คุณเบียร์ก็ต่อว่าแล้วก็บอกว่ามึงนั่นแหละผี ไปส่องกระจกดูอะไรเงี้ย
แต่หนูอยากรู้ว่าผีมันคืออะไรผีอยู่ตรงไหน
ไปส่องกระจกเดี๋ยวมันก็เจอกระจกนะส่องเข้าไปนั่นแหละผี
คนตายไปแล้วมัน
เหมือนไปต่อว่าไปอะไรกับเขาทั้งที่เขาก็ใช้เหตุผลเขาก็บอกว่าผีมันไม่มีจริงนะแล้วก็วิธีการคุณเบียร์ก็คือแนวๆว่าเวลาถ้ายังคิดไม่ทันเขาจะเป็นคนที่ชอบพูดทันที ตรงนี้เป็นยังไงก็มันเป็นแบบนั้นไงอะไรเงี้ยแต่เวลาถ้าสมมุติเขาไม่สามารถคิดได้ทันเขาก็จะตั้งเป็นคำถามกลับในคำตอบนั้น
เนาะสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตก็คือเกิดขึ้นมาจากน้ำ
มึงเกิดมาจากน้ำอะไร มึงหยุดพูดก่อนมึงเกิดมาจากน้ำอะไร
คนเราเกิดมาจากแบคทีเรียเนาะอาจารย์น้ำที่อยู่ในโลกไงอาจารย์
น้ำอะไรล่ะแล้วน้ำมันแยกแยะความเลวความดีได้เหรอ
มนุษ ย์ก็คือเซลล์อาจารย์
ตั้งคำถามเป็นอะไรทรงๆนั้นเพื่อจะอาจจะเป็นการถ่วงเวลาในการคิดแต่หลักการของเขาก็คือต้องพูดทันทีนั่นแหละผมสังเกตจากวิธีการพูดของคุณเบียร์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะโต้แย้งกับคนที่บอกว่าคุณเบียร์เขาก็ไม่ได้พูดหยาบเขาก็คือเจตนาเขาไม่ใช่ไงเขากูมึงมันก็เป็นคำใช่ผมเข้าใจได้ถ้าคำว่ากูมึงมันไม่ได้มีเจตนาจะไปแบบไม่พอใจอีกฝั่งทุกอย่างมันดูที่เจตนากฎหมายก็ดูเจตนาอยู่แล้ว อันนั้นเข้าใจได้แต่ไม่ใช่ถ้าคุณไปดูที่เขาถกเถียงกับคนที่แบบ อ้างเรื่องใช้เรื่องฟิสิกส์ จะเห็นว่าเขาต่อว่าเลยนะนี่คือต่อว่าไปส่องกระจกดูสิผีนู่นนี่นั่นมันก็ดูเหมือนไม่พอใจเขาพอเถียงเขาไม่ได้ก็ไม่พอใจเขาบอกว่าคนเราเกิดจากน้ำที่สนใจฟิสิกส์เขาก็โต้คุณเบียร์ว่า คนเรามันเกิดจากน้ำแต่คุณเบียร์พยายามจะอ้างว่าคนเรามันเกิดจากกรรมเกิดจากอะไรทรงๆนั้นแต่อันนี้ก็บอกไม่ใช่มันเกิดจากน้ำก็แย้งกันไปแย้งกันมานี่ก็น้ำอะไรน้ำอะไรล่ะน้ำอะไรล่ะเงี้ยเขาจะตั้งเป็นคำถามแทน ซึ่งมันก็ดูไม่มีเหตุผลไงผมถึงบอกตั้งแต่ตอนที่ผมเคยโพสต์ว่าคุณเบียร์เนี่ยเขาก็จะเก่งกับคนที่งมงายซึ่งแน่นอนถามว่าคุณเบียร์โอเคแหละอาจจะช่วยให้คนแบบตาสว่างแต่ความจริงไม่ใช่คุณเบียร์ช่วยให้คนตาสว่างเพราะสิ่งที่คุณเบียร์พูดมันมีในรายการโหนกระแสเชิญมาเยอะแยะประชาชนทั่วไปจับผิดกันเยอะรู้ทันกันเยอะเยอะมาก ผมก็เลยงงบางคนอาจจะคอมเมนต์บอกว่าตั้งแต่ดูอาจารย์เบียร์ทำให้เลิกให้ตังหมอดูอะไรเงี้ยคือเขาเตือนกันมานานสื่อข่าวก็ออกเยอะแยะโหนกระแสก็เชิญไปเยอะแยะเชิญผู้เชี่ยวชาญเชิญคนของรัฐแล้วก็เชิญพวกร่างทรงเนี่ยมาคุยกันเห็นไหมร่างทรงก็โป๊ะเยอะแยะแล้วก็หมอดูก็มีหมอดูที่โดนตำรวจจับ เพราะฉ้อโกงอะไรเงี้ย ข่าวมันออกเยอะไม่จำเป็นต้องอาจารย์เบียร์พูดเพราะสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดมันมีอยู่ในสังคมนอกจากคุณไม่ได้ติดตามข่าวผมก็เลยสับสนไงว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรมันทั่วไปอะแต่โอเคใช่ผมชื่นชมบางเหตุผลคุณเบียร์ดันลากได้ตรงเป๊ะ แบบสมเหตุสมผลมากสมบูรณ์แบบมีที่ผมว่าสมบูรณ์แบบซึ่งอันนั้นก็น่าชื่นชมใช่ แต่บางทีมันคำพูดแล้วก็เรื่องของการอ้างเหมือนว่าตัวเองเนี่ยรู้ที่สุดแต่พอสุดท้ายพลาดแล้วสุดท้ายพลาดก็บิดพลิ้วอีก พลาดก็ต้องยอมรับผิดว่าผมผิดแต่ไม่ใช่บอกว่าอ๋อพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกคนพลาดกันได้แต่ถ้ามันเป็น เรื่องประวัติศาสตร์ที่มันไม่ใช่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเล็กน้อยอ่ะมันเยอะนะตายสองรอบเอ่ยมีการการุญยฆาตเอ่ยถ้าสอนผิดๆแบบนี้แล้วคนก็เชื่อมั่นในตัวคุณเพราะคุณอ่ะโอ้ยคุณทำท่ามั่นใจแล้วคุณตั้งตนเป็นอาจารย์ มันจะเป็นการสื่อสารผิดต่อไปเรื่อยๆแล้วถ้ากองทัพทำเอ่ยหรือว่าคนผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาไม่มาแย้งไม่มาโต้คนก็จะเข้าใจผิดต่อกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะย้อนกลับไปที่ว่าคุณเบียร์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะไปด่าเพราะเขาพูดแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่นะถ้าดูจากที่เถียงกับคนที่ในเรื่องฟิสิกส์เนี่ย จะเห็นว่าเป็นการต่อว่าเป็นการแบบ เปรียบว่าเขาเป็นผีอ่ะผีก็คือดูหน้าตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็มันก็ดูไม่ออกว่าทีเล่นทีจริงหรือเปล่าแต่ก็ดูเหมือนไม่พอใจเพราะว่าไม่สามารถโต้แย้งเขาได้ เถียงกับคนที่สุดโต่งใช่เขาเถียงชนะใครก็เถียงชนะเอาแบบคนทั่วไปนะที่มีสตินะเถียงชนะ แต่ถ้ากับคนที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวหรือเปล่าก็มองแบบนั้นเพราะว่าคุณเบียร์ก็รู้จักผสมผสานเวลาเจอพวกนั้นคุณเบียร์ก็ผสมผสานเรื่องหลักของโลกความจริงอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องพุทธทั้งหมดเสียทีเดียวแต่ก็ผสมโลกความจริงว่าเหตุผลนู่นนี่นั่น แต่ถ้าสมมุติเจอคนที่มีเหตุผลที่เน้นหลักวิทยาศาสตร์จริงๆจะเห็นว่าคุณเบียร์ไม่ได้เลยคุณเบียร์สะดุดหรืออย่างที่ไปดีเบตกับคุณแชมป์อันนั้นเขาก็จะเลี่ยงตอบบางคำถามนะคุณแชมป์จะไล่มายาวแต่เขาเลือกตอบไม่ตอบอันหน้าแต่ตอบอันหลังเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจที่คุณแชมป์เขาแย้งมากที่สุดก็คือว่าคุณบอกว่ามันเกิดจากกรรมคนเนี่ยเกิดจากกรรมแล้วกรรมแรกกรรมสองมันเกิดจากอะไรก่อนที่คุณจะมีกรรมคุณต้องเกิดมาก่อน แล้วตอนคุณเกิดเนี่ยคุณมีกรรมมาจากไหนมันก็จะเหมือนไปเรื่อยๆเป็นงูกินหางอ่ะ คนมีกรรมแล้วก่อนหน้านี้คุณเอากรรมมาจากไหนทรงๆเนี้ยอันนี้เขาก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้นะแล้วก็เหมือนว่าจี้ไปสองรอบ สุดท้ายไม่ได้ตอบเพราะว่า คุยแต่ละครั้งคือมันยาวแล้วเขาสามารถเลือกตอบคำถามบางคำถามได้อะไรเงี้ยก็ทำให้ตรงนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังถกเถียงกันไม่ออกแต่กับฟิสิกส์คนที่เน้นเรื่องฟิสิกส์อันนั้นก็จะหนักมาก หรือเพราะคุณแชมป์เป็นคนดังเป็นผู้นำนู่นนี่นั่นก็เลยเกรงใจเขาไม่ใช้คำหยาบ ไม่ใช้คำที่กระแทกจิตใจหรือเปล่าแต่พอกับประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงคุณก็ใช้คำกระแทกจิตใจหรือเปล่าถัดมาอีกหนึ่งความโป๊ะของคุณเบียร์ก็คือเรื่องของพระเครื่อง โหนกระแสมีการเชิญพระสามท่านไปแล้วก็เชิญคุณเบียร์กับเชิญคุณไพวันไปคุยกัน หนึ่งในพระท่านนั้นก็คือเอามาแย้งว่าถามคุณเบียร์ก่อนถามก่อนนะคุณเบียร์การทำพระเครื่องเนี่ยผิดไหมพระสงฆ์ทำได้ไหมคุณเบียร์ก็ถามกลับว่าแล้วมันโดนบันดาลไหม ถ้าเกิดมันโดนบันดาลแปลว่าห้ามผิดเป็นเดรัจฉานวิชาแต่ถ้าไม่ได้โดนบันดาลก็ทำได้แต่ความจริงแล้วพระก็เลยเอาคลิปให้ดูมีหลักฐานชัดๆคุณพูดเอง
หลวงพ่อคูณหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเปิ่นยังปลุกเสกทำไมไม่มีใครห้ามหรือพูดเรื่องวินัยพระถ้าพูดออกมาแล้วกล้าไหมล่ะยังจะทำต่ออยู่ไหมล่ะเวลาพูดไปก็วงแตกอ่ะกล้าไหมล่ะไม่ต้องให้เขาแม่ครูบาอาจารย์มาพูดเนี่ยลองเปิดตำราดูเนี่ยคิดว่าวงแตกไหมพุทธเจ้าบอกเดรัจฉานวิชามีอะไรบ้างเราไปหาดูนั่นน่ะปลุกเสกเลขยันต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนพุทธเจ้าห้ามหมดอ่ะภิกษุนี้ห้ามทำอาชีพหาเลี้ยงชีพผิดเป็นมิจฉาอาชีวะทั้งหมด
เอาให้ดูเลยว่าสรุปในคลิปเนี่ยคุณเบียร์ไม่ได้แยกแยะนะก่อนหน้านี้ที่พูดไว้คุณเบียร์บอกว่าพระที่ทำพระเครื่องก็คือเดรัจฉานวิชาทั้งนั้นเขาไม่ได้ไปแยกว่าอ๋อถ้าแบบโดนบันดาลถึงจะไม่ทำนั้นไม่ใช่เขารวม แล้วพอพระเอาให้ดูเสร็จจี้เสร็จเป็นยังไงคุณเบียร์บอกว่าก็ถูกแล้วนี่ฉันก็พูดว่าเดรัจฉานวิชาไม่คือเนี่ยคุณเบียร์เห็นไหมเขาจะจับจุดที่สามารถพูดต่อได้ คือเขาอาจจะไม่ได้มองว่าผู้ชนะแต่เขามองว่าใครก็ตามที่สามารถพูดแบบไม่หยุดคือคนชนะ เขาก็เลยบอกนี่เดรัจฉานวิชาเดรัจฉานวิชาก็ถูกแล้วนู่นนี่นั่นแต่ความจริงพระที่สวนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าคุณจะเดรัจฉานวิชาไหมเขาสนใจแค่ว่าพระทำได้ไหม แล้วมันแยกโดนบันดาลกับไม่โดนบันดาลใช่ไหม ใช่มันต้องแยกแต่ในคลิปคุณไม่ได้พูดแบบนั้นแล้วคนก็เข้าใจผิดกันบอกว่าอ๋อพระห้ามทำแบบนี้แล้วจะส่งผลต่อ เวลาคนจะไปรับพระเครื่องจากพระหรืออะไรก็ตามก็จะมองมันเถื่อนหรือเปล่าเนี่ยมันทำให้เสียหายซึ่งอันนี้ชัดเจนมากนะสุดท้ายคุณเบียร์อ้างคุณเบียร์ก็เลยอ้างว่าอ๋ออันนี้มันคลิปสั้นพอเถียงแล้วเจอพระคนนี้โต้กลับนะมันคือคลิปสั้นก็ไม่รู้ว่าใครไปตัดไปผมพูดไปตั้งครึ่งชั่วโมง คือมันไม่ใช่10วิถ้าเขาตัดมา10วิ5วิโอเคมันไม่ได้ใจความแต่1นาทีมันได้ใจความมากที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณก็ตัดคลิปเองเหมือนกันพวก1นาที1นาทีมากมายก็ไปดูเฟซคุณเบียร์ได้เขาตัดคลิปแบบเนี้ยเพียบเลยมันไม่เกี่ยวหรอก1นาทีคือได้ใจความพอสมควรแล้วนะถือว่าใช้เวลานานนะ
เขาเอาไปตัดครับไม่ใช่ผมเป็นคนตัดครับเขาเอาไปตัดกันเองทุกวันนี้ทราบไหมครับว่าคลิปที่วีว่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่ผมเลยนะครับผมไม่เคยตัดคลิปวิดีโอด้วยตัวเองเลยแม้แต่คลิปเดียวก็ไม่เคยทำแต่เวลาผมพูดในเรื่องยาวบางทีครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ตัดเอาไปนาทีเดียว
เนี่ยแหละก็อ้างแบบนั้นหลายจุดผิดพลาดที่คุณเบียร์ก็จะจับอย่างนั้นจับอย่างนี้มาหรือถ้าจับไม่ถูกก็คำในจุดที่สามารถพูดต่อเนื่องได้เห็นไหมอันนี้พลาดอีกแล้วความโป๊ะ